ครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำจะแต่งตัวนะครับผม แต่งหน้าทาปากนะครับ เจ้าสุดหล่อ พลายงามรูปหล่อครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางมาร่วมงานแซนโฎนตานะครับผม ที่อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ยังมองหาจุดพักช้างยังไม่เจอเลยครับผม แต่ว่าก็ใกล้แล้วนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยมานะครับผม ตอนนี้เขาบอกว่าอยู่ที่วัดบกเนาะ วัดบกจันทนคร อยู่ตรงไหนเนาะ ถามคนไปเรื่อยๆ แล้วกันนะครับผม ตอนนี้เนาะ ตอย
ครับ
มาแล้ว
บ้านไปเป็น
มีตุ๊กๆ แต่งด้วยนะครับ
เดี๋ยวนี้เราตับปูนไปเลยนะ ลิกเลยเนี่ย
ตอนนี้ก็น่าจะใช่นะครับผม
วัดบก
วัดบกจันทนคร เนี่ยฮะ ถึงแล้ว เราก็จะเข้าไปพักข้างในนี้นะครับผม ได้รับการประสานงานจากท่านเจ้าภาพนะครับ ถึงบอยมุดหน้าซุ้มประตูเลยบอย ลงไปดูกันไหม วันนี้เรามาสามเชือกนะครับผม เลย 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 ไปแล้วครับ นี่คือวัดบกจันทนครนะครับผม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เราจะพักกันที่นี่ก่อนนะครับ วัดใหญ่ครับ กว้างขวางดีครับผม เดี๋ยวไปแล้วครับ โอ้โห มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว
จ้าว่าแค่ไหน
ช้างลงนะครับ มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ เอาลงมาก่อนเร็ว ลงมาลงมา จ่าที่เรือบนเหยื่อ
เออ
ก็มาเรือเลย
ก็บ่เลือ
ไงยังเจ้าอ่ะไงนี่
จ่าไอ้นั่นไอ้อิง
ฮะ
จักมวยหิวจุดนะ โอ้ยจ่าจนเทรเนาะกันเปียดปัดเลยมันยังนั่นแหละมันไปเนาะ4 ทุ่มแล้วไปกัน โอ้ย
เอาลงมาเร็วสุดรอเร็ว
เอามา
มุงมิงมุงมิงลงมา
มา มามามา
กลับตัวกลับใจ ฮะ
ออกหนักคุณหรอวะ
ลงมาแล้วครับสิริมงคลนะครับ กำหนดแห่ บ่าย 3 กว่านะครับผม
เอาเลย เอาเลยไปเอา ไปขายดิ
รอรอรอ
ว่าต้องกูยงน้อยเนาะไอ้บนสายนะ
มันผู้ว่าเสด็จจะหน่อยนะ เออ
ได้ คงได้ใบตัวนี้คนสุดท้ายอยู่
มันจะมี ทีมงานของเขาอยู่แต่พวกเขาติดต่อมาจะไหน
มาเลยละมาเลย
จ๋าลงไป
หนูกลัว
จ๋า
หนูกลัว
เออ เขาจะถามว่ากลัวเพื่อนตัวเองทำไม
นางอะไรนี่
นาง 12
นาง 12 เป็นไงนาง 12 นางรำบ่
ไม่ค่ะ เดินขบวน
โรงเรียนอะไรครับนี่
โรงเรียนขุขันธ์ค่ะ
โรงเรียนขุขันธ์ อ่ะ ต้องผ่านด่านก่อนไป
ไปได้แล้วใช่ไหมคะ
อ่ะ ไปเลยครับ ต้องผ่านด่านก่อน ด่านตรวจ จ่าด้วย เส้นประกำจ่าด้วย แล้วก็ลาไปเจียงเลย แก้วเซ็งบ่แก้ว ฮะ มาเซ็งเหรอ ก๊อกน้ำมีบ่ครับ พระอาจารย์ก๊อกน้ำไหม ในปั๊มนี่ มาแล้ว พลายงาม ลงมาก่อนครับ ได้พักผ่อนแล้ว
เดี๋ยวเอาสเกิลอาไปด้วยบ่ สเกิลอยู่ในโซ่ใหญ่น่ะ
ไปแล้วครับ สุดหล่อครับ ตอนนี้ช้างก็ได้ตำแหน่งแล้วนะครับ ที่พักอย่างดีครับ มีร่มมีอะไรด้วยนะครับผม วันนี้ก็มากันสามเชือกนะครับ ก็มีพลายงามนะครับผม สิริมงคลนะครับ
นี่ที่ว่าอะไรยักษ์จ้าพวก
พลายงาม สิริมงคล สามหล่อครับ พลายแก้ว วันนี้มาสามหล่อครับวันนี้ รอชมความหล่อได้ครับ อ้าว นอน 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 พลายงาม เฮ้ย ทำอะไรวะ ตอนนี้นอนโชว์ครับผม นอนโชว์แล้ว เพราะว่าจะได้ไปแต่ง ผมขอนอนก่อนนะครับ แม่แม่ ขึ้นรถเหนื่อยนะแม่แม่ นอนโชว์ก่อนนะฮะ คนบอกว่างั้นนะครับ ขอนอนโชว์แป๊บนะครับ แหม ลูกกลิ้งยีเซอร์เนี่ยโด ครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำจะแต่งตัวนะครับผม แต่งหน้าทาปากนะครับ เจ้าสุดหล่อ พลายงามรูปหล่อครับผม นอนให้ควาญฉีดน้ำใส่หลังนะครับ อาบน้ำใส่ตัวครับผม จะได้แต่งหล่อแล้วนะครับ เฮ้ย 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 ปะขี้ งาม
มาเลย
เชื่อฟัง เชื่อฟัง
โอ้ แม่
ครับ ตอนนี้ก็แต่งตัวครับผม แต่งตัวให้ช้างทั้งสามเชือกนะครับ พลายงาม พลายแก้วสิริมงคลนะครับ แต่ว่าพลายงามวันนี้ เขียนอักขระขอมนะครับ ลงไป ใส่ใบหน้าครับผม เป็นสัญลักษณ์ ความสวยงามนะครับผม เป็นภาษาขอมครับ
อันนี้ใส่ข้างหลังครับ
ได้ครับ เดี๋ยววางไว้นั่นแหละ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ
จะจัดให้ใส่ด้านหลังเลย
ครับผม
ใส่ด้านหลัง อันนี้ด้านข้าง ข้างซ้ายข้างขวา
ครับ
ซ้ายขวา อ้าว
ได้ครับผม
ซ้ายขวา ซ้ายขวา ไม่มีใครเหมือนหรอก ที่ผมออกแบบ จะประกวดช้างวันนี้
ครับผม
แข่งกับคนอื่นนั่นเอง
เป็นอักขระขอมนะครับ อักขระขอมนี้ น่าจะเกือบพันปีครับผม ขลังมากเลยครับผม สาธุ สาธุ สาธุครับผม
ป้ามาถ่ายด้วย คุณป้าคะมาถ่ายด้วยกันค่ะ มาค่ะ น้อง
เอาเฟิร์นของฉัน
ลูก
อ้าว
เอากล่องยายนี่ลงก่อน
ขอกางเกงลงก่อน เดี๋ยวมันไม่เรียบร้อย
ถ่ายภาพครับ ถ่ายภาพ
พี่โจไปถ่ายรูปกับยายยายแล้ว มา โจ โจมาหายายตุ๊มา มาหายายตุ๊แล้วนั่งนี่ มายืนตรงนี้
ขยับใส่นะเกิบเนี่ยนะ
สวยงาม สวยงาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยิ้มค่ะ ยิ้ม
ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอีกท่านหนึ่ง
ได้ไหมคะ
นี่ค่ะ ไม่ใช่ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะคะ ทำ
ปากพ่อติดอะไรพ่อ
ฮะ
ปากพ่อนะ
เขาอยู่ เขาอยู่
โดนลิปสติก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮะ
โอเคค่ะ
โดนลิปสติกสาวศรีสะเกษเมื่อกี้
โทรศัพท์น้องตุ๊กเอาพี่
เอาไม้ถ่ายให้หน่อย
ได้ ได้ ได้
ไลฟ์อยู่บ่
แล้วไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ไลฟ์
ไม่ได้ถ่ายเลย
ไม่ ฟูจิเขาว่าปากพ่อโดนอะไร
เย้
โดนลิปสติกสาวศรีสะเกษ
สาว
นายพี่โจไปค่ะ
พี่โจไปค่ะ
เข้ากล้องยัง
กล้อง กล้องอะไร
ไม่ถ่ายเลย ไม่เป็นไรหรอก เขาไม่ทำอะไรหนูหรอก เขาไม่ทำอะไรหรอก มา
โอเค
เอาเดี๋ยวให้เด็กๆเขาถ่ายก่อน
ใช่ ใช่เหรอ
พี่โจหันหน้ามาเร็วๆ
ไหนล่ะ โจมาดิ
โอเคค่ะ น้องโจทำไมไม่มองกล้อง
โจมองกล้องสิลูก
heart heart say hi
เออ say hi เออ เออ ยกโป้ ยกโป้ ยกโป้อีกรูปหนึ่ง
<laughs> หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อ่ะ
หล่อมากลูก หล่อมาก หล่อมากเลย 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 หล่อมากเลย
มันจะยอมกันไม่ได้เลย
ไปให้ช้างจุ๊บหน่อยพี่โจ ไปให้ช้างจุ๊บหน่อยลูก ไปให้ช้างจุ๊บหน่อย เออ ไป ไป ไปให้ช้างจุ๊บหน่อย
เรามีตัวนี้ เขามีตัวนี้
เธอมีตัวนี้
อยากจับป่ะ ก็ไป
แล้วทำไมไม่ถ่ายดอกลำดวนให้น้อง
บอกขอจับหน่อยครับ บอกสิ
อยาก ขอดมยาดม
จุ๊บแก้มจะเป็นสิริมงคลลูก
เดินไปไป ไม่ยอมเอาเว้ยโจ
มงคล มงคลใบแดงหมดแล้วเด้อ
อ้าว ใบเขียวก็รับ ใบเขียว
ได้ใบเขียวเด้อ ได้ใบเขียวเด้อ มงคลเด้อ ก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน พริกแดงหมดแล้ว เหลือพริกเขียว
ให้เลยจ้า ให้เลยแม่ ให้เลย
ช้าง ไป ไป
อ่ะ ไปช้างเลยไป
เอาให้พี่ช้าง เอาลูกมา
อ่ะ รางวัล รางวัลเร็ว
ไม่กล้าว่ะ ไม่เป็นไร เขาไม่ทำอะไรหนูหรอก เขาไม่ทำอะไรหนูหรอก ไม่กล้า
นี่ค่ะ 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 โอ้ย ร้องด้วย ร้องด้วย โอ้ ขอบคุณครับ
สุดยอดครับผม
เอา เขาก็พ่นออกมาแล้วเนาะ